สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer นะครับ อยู่กับ Roblox แบบที่ชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับผม ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับ อัปเดตมากมายจนผมทำแทบไม่ทันแล้วนะครับ ก็ไม่ทันอยู่แล้วแหละ ก็ล่าสุดนะครับ เขาได้เพิ่มปราณแมลงสกิลที่สี่นะครับ คือ add เข้ามาเลยสำหรับคนที่ทำไปแล้วนะครับ ก็ก็จะได้มาเลยนะครับ หากใครที่เอ่อยังไม่รู้วิธีทำนะครับ ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม อ่าอยากจะมีปุ่มด้านขวานะครับทางขวาบนนะครับ มีปุ่ม i จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เป็นคลิปสอนเอ่อตำแหน่งเอ่อชิโนบุอยู่ไหนนะครับ แล้วก็สอนเอ่อแต่ละ skill ว่า quest ต้องทำไงบ้างนะครับ แล้วก็รีวิว skill แล้วด้วยนะครับ ซึ่งแต่เดิมทีนะครับ skill ที่สี่นะครับอ่าของเขาแล้วนะครับ เอาเป็นว่ายังเอ่อหลังอัปเดตนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นเอ่อเราตีติดพิษเฉยๆนะครับ เป็นเหมือน passive นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้เปลี่ยนมาเป็น skill แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ผมขอหามอนกันนะ โอเค มอนตัวนี้แล้วกัน ก็กด Y เนาะ skill ที่สี่ เรามาดูนะครับว่าจะเป็นไงกด Y นะครับ เป็นรูปผีเสื้อ ไม่รู้ว่ามันเป็น mark บอกตำแหน่งด้วยหรือเปล่า แต่ที่รู้คือมันจะ stun ไปชั่วขณะ ซึ่งมันก็ cooldown นานอยู่นะกว่าจะกดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ส่วนอันนี้คือกดแล้วนะ คือกด skill ที่สี่นะครับ skill ถือว่าเป็น skill สี่ใหม่เลยนะครับ ถือว่าดีไหมก็ อืม มันดีในเรื่องระยะประชิดอะถ้าศัตรูมันโจมตีด้วยระยะไกลเราก็เสียเปรียบอยู่ดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ดีในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะมัน stun นะครับ แล้วก็ mark เห็นคนได้ช่วงระยะระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าไอพัสไอแล้วไออันเก่าอ่ะที่มี passive ติดพิษอ่ะเขาเอาออกไปหรือเปล่านะครับ ไม่นะคำตอบคือยังติดพิษเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ อ้าว <laughs> ตายซะงั้น ตีแรงไปหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ หรือว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะทุกคน เข้าใจละ เดี๋ยวลองกันนะครับ จิ้ม อ่า ติดสตัน เราลองฟัน เอ้า อะไรกันครับเนี่ย หรือว่ามันตัวนี้มันไอ้นี่เกินไป มันไม่เก่งอ่ะ เดี๋ยววิ่งไปดูมอนเก่งๆกัน เมื่อกี้ไป test มาก็ยังติดพิษอยู่เลยเนี่ย แล้วเขาบอกว่า passive เก่าก็ไม่ได้หายนี่นะ โอ้โห ฝนตกอีกแล้ว เซิร์ฟสาธารณะเมื่อกี้ก็ฝนตก อันนี้เซิร์ฟส่วนตัวก็ตกทุกวันเลย ฮัลโหล เดี๋ยว ไปลองที่นี่นะกัน ที่เอ่อคฤหาสน์ชิโนบุ อ่า อัปเดตนะครับ แต่ไหนก็ไม่น่าจะ skip แล้วแหละ คลิปนี้ก็จะสั้นแหละวิดีโออ่ะ เพราะว่ามา เพราะ มาทำสกิลที่สี่ของปราณแมลงครับ ก็ อัปเดตอย่างอื่นก็มีแก้ bug อะไรอย่างงี้ก็เพิ่มอะไรมาใหม่นะครับ ก็มีปาน ปานบุปผาเพิ่มสกิลที่สี่มา หรือปานดอกไม้นั่นเอง ซึ่ง เอาแก <laughs> นี่ต้องฟาร์มทุกรหัสเลยใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ก็ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อ่ะ เรามาดูกัน จิ้ม ดูดิ อ่ะ ตี เฮ้ย ตอนแรกมันติดพิษไม่ใช่เหรอ ไหนอะฮะ เอามันหายไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกัน เออ นี่นี่ติดพิษอยู่ ติดพิษอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อก่อนนะ ไหนลอง น่าจะใช่นะ เอาผิด skill โทษที โอเคนะ ถือว่ายังติดอยู่นะครับ โอ้ โอ้ เอ้ย ให้ตีบ้างก็ได้ ไม่ทนละ เนี่ย มันกดไม่ค่อยติดอะ เหมือนมันคูลดาวน์นานนะ เอาเป็นว่า คือช่วย ช่วยสตันด้วยกันนะครับ ก็ใครฮะลองแล้วรู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็บอกในคอมเมนต์ได้เนาะ ก็ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ